วันนี้เนี่ยนะคะก่อนลงพื้นที่ภูเก็ตค่ะ ก็มีคนถามก็บอกเขาบอกการเฝ้าระวังก็บอกว่าจะมีการเฝ้าระวังการใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ในการก่ออาชญากรรมระหว่างประเทศไหมหลังจากมีกรณีลอบสังหารอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชาในประเทศไทย รวมถึงการหลอกนักแสดงจีนในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะ นายกบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ คุณจะได้เห็นเลยนะเอาคำต่อคำเลยนะคะ เรื่องนี้ให้ความสำคัญมากอยู่แล้ว และต้องดูในเรื่องของกฎหมายด้วย ต้องให้มาดำเนินการอย่างจริงจังเพราะบางทีหลายเรื่องมีกฎอยู่แล้วแต่ไม่ได้เน้นย้ำจึงต้องเน้นย้ำให้ประชาชนรับทราบด้วย ท่านนายกคะประชาชนไม่ต้องรับทราบค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องประชาชนคนไทยจะรับทราบค่ะมันเป็นเรื่องของท่านนายกจะต้องดำเนินการจัดการเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศค่ะ เราจะรับทราบต่อเมื่อว่าเรื่องมันถูกแก้ไขแล้วนะ
อืม
มันถูกดำเนินการแบบว่าขุดรากถอนโคนมาแล้วนะเช่นกรณีนักแสดงจีนเนี่ยจีนมีนักแสดงเยอะ เบอร์ 1จนถึงเบอร์ที่ 3,000 อ่ะ <laughs> เพราะนั้นนักแสดงจีนเนี่ยก็ถูกหลอกมาแล้วก็เอาไปต่างเอาไปเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหลอกมาไปเป็น
2,000 กว่า <laughs> เออ อืม
call center หรืออะไรก็ไม่รู้แหละหรือหลอกมาไปเป็นแบบ
ไปแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่เขาอะไรเงี้ย
ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปไลฟ์แบบไม่ยอมไลฟ์แต่มันก็
อ่า อืม
จับเรียกค่าไถ่นะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ย มันต้องเกี่ยวพันกับใครคนพวกนี้จะเข้ามาในประเทศเราได้ยังไงกระบวนการที่มันอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ของเรา
อ่า เริ่มตั้งแต่ตม ตำรวจนะ
คือต้องไปตัดตอออก
อืม
ใช่ไหมหรือกรณีเนี่ยไอ้นี่ไอ้บ้าเนี่ยมันมายิงฝ่ายค้านของฮุนเซนเนี่ย
เออ
ไอ้บ้านี่มันใครจ้างมา
อืม
นายกต้องแข็งขันแล้วไปติดตามดูเดี๋ยวนี้เรียกกลาโหมมาเรียกตำรวจมา
อ่า
ไปจัดการดูภายใน24ชั่วโมงต้องจับตัวมันมาให้ได้
มันเน้นย้ำประชาชนประชาชนจะไปทำอะไร
ให้ประชาชนรับทราบไปเน้นย้ำแล้วจะไปเน้นย้ำให้ฉันทำไมอ่ะ
คือนี่เป็นการพูดที่แบบไม่รู้จะพูดอะไรอะ
ไม่รู้จะพูดอะไรไง
เน้นย้ำให้ประชาชนรับทราบอืม
แล้วก็มีศัพท์ในสมองน้อยไงเพราะอ่านหนังสือน้อยอ่ะ
อ่าใช่คลังข้อมูลคลังคำพูดไม่มี
ก็ คลังในคลังข้อมูลไม่พอคำพูดไม่มากก็พูดอะไรได้ก็พูดไปพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยสักแต่ว่าพูดไป นักข่าวเลยต้องถามซ้ำอ่ะพี่ก้อง
อืม
เราต้องทบทวนมาตรการอื่นๆรวมถึงบริเวณแนวชายแดนด้วยไหมฮะท่านนายก บอกว่าต้องทบทวน
โอ้นี่นักข่าวช่วยไว้เยอะเลยนะ คือถ้าไม่ถามแบบนี้ก็จะนึกไม่ออกว่ามันจะต้องพูดประมาณไหนอ่ะ
ต้องทำยังไงวะ
ต้องทบทวนมาตรการเออทบทวนทบทวน
ใช่คำนี้เอง
ใช่ใช่เลยเออนั่นแหละ
ใช่
นะ
พ่อไม่ได้บอก
มาตรการชายแดนนะ
พ่อไม่ได้บอกมา
iPad ก็ไม่มีอืม อ่า
พ่อไม่ได้บอกมา